โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานให้น้องเล็กไปอีกหนึ่งลำ นี่ ของมันต้องมี ของมันต้องใช้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ คันนี้ก็คือเจ้า HONDA LEAD นะครับ ถ้าเป็นรถสกูตเตอร์นะสายเขาเรียกอะไร สายคล่องตัว กระทัดรัดนะครับ คล่องตัวแต่แฝงไปด้วยเรื่องของสมรรถนะ และก็ความจัดจ้านของเครื่องยนต์ เป็นใครไม่ได้เลยชั่วโมงนี้ต้องเป็นเจ้านี่เลยครับ HONDA LEAD นี่ อ้าวสำหรับ HONDA LEAD เนี่ยข้อดีของเขานะครับ กรณีที่เพื่อนจะใส่ ซื้อรถที่ อยากตั้งใจมากว่าจะต้องติดตั้งกล่องท้าย นะครับ HONDA LEAD ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ให้เจ้าแหลกท้ายมาเลยนี่ ชิ้นนี้ครับ นะครับ ให้มาจากโรงงานเลย นะครับ เป็นแหลกท้ายอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นของจากศูนย์จาก Honda แท้ๆ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถ นี่ฮะ ทรงของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ Honda Click นะเจ้า แหลกท้ายเขาเนี่ยนะเป็นกระตกในตัวนะครับ จะคล้ายๆ Honda Click แต่ นะครับเขามีพื้นที่ประมาณหนึ่งเลยครับนี่ฮะในการที่จะเกาะยึดเจาะหรือติดตั้งตัวถาดล็อกกล่อง แล้วก็ถาดล็อกปี๊บอลูมิเนียม นะครับถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เจาะ กล้อง นะครับ สามารถที่จะยึดกล่องเองได้ไหมที่บ้านนะครับลองดูกล้องลองมุดข้างล่างนิดนึงนะครับ ก็สามารถทำได้ขอเลขปีกน้องหน่อยไหม นะสามารถทำได้ครับเพราะเขาจะมีช่องตรงระหว่างตรงนี้เพื่อนนะครับ แต่เนื่องจากว่าไหนๆมาที่ร้านแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงร้านเราแล้วเนี่ยเราก็อยากให้งานมันออกมาดูเนี้ยบที่สุดนะครับ ตัวแหลกของ Honda เองเนี่ยเขาจะมี mark รูมาให้4รูแต่ คันนี้ นะครับคันนี้เขาไม่ได้เจาะรูมาให้นะครับ เราสามารถที่ใช้สว่านถ้าบ้านใครมีสว่านก็เจาะได้เลย คือรูเขาจะ mark ไว้ให้ตรงนี้1 2 ข้างละ2รูนะครับ ซ้ายขวาก็เป็น4รูนะครับ แต่เพื่อความสวยงามแล้วก็การใช้งานได้อย่างจริงจัง แล้วก็ การยึดเกาะที่มาตรฐานแข็งแรงนะครับ เราเลยทำการเจาะอีก1รูบริเวณนี้นะครับ คู่หน้าเนี่ยนะครับ คู่นี้ นะครับ แล้วตรงนี้เราก็เจาะเพื่อที่อะไร เพื่อที่เวลาเรายึดแล้วใช้น็อตมาตรฐานแล้วเนี่ยมันแข็งแรง สำหรับบางคนที่ซื้อกล่องไปติดตั้งเองที่บ้านแล้วก็ไม่อยากเจาะไม่อยากไปทำอะไรกับแหลกเลยนะครับ ไม่อยากไปไอ้นี่เลยนะครับ ก็อันนี้เราเรียกเหล็กปีกนก ทีเนี้ยเราเรียกเหล็กปีกนกนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหล็ก W นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้เขาจะแถมมาพร้อมกับตัวกล่องแถมมาพร้อมกับตัวปี๊บนะครับ แถมไปให้เลยนะ ชุดติดตั้งเขาอาจจะใช้รูเนี่ยครับ ช่องเนี้ยฮะ ให้น็อตตัวผู้เนี่ยมันอะไรนะให้น็อตตัวผู้เนี่ยมันปล่อยลงมานะ มันปล่อยลงมาแล้วก็ให้มันหนีบประมาณนี้ นะครับให้มันหนีบประมาณนิดนึง นะครับแล้วก็2ตำแหน่งประมาณเนี้ยข้างละ2ตัวก็จะได้4ตัวพอดีซึ่งขนาดกล่องที่เราแนะนำสำหรับ HONDA LEAD เนี่ยนะครับก็คือประมาณสัก33 ลิตรจนถึง40 ลิตรกำลังดีนะเพื่อนนะถ้าใหญ่กว่านั้นก็อาจจะใหญ่เกินตัวรถไปหน่อยนึงนะครับตัวนี้เป็นปี๊บอลูมิเนียม PANTHER นะครับขนาดความจุ45 ลิตรนะครับใส่หมวกกันน็อกได้1ใบเอาดูภายในกันนิดนึง นะครับ ใส่หมวกกันน็อก1ใบแบบเต็มๆใบเลยนะแบบเต็มๆใบแบบนี้เลยนะครับที่ตัวกล่องก็จะให้ตัวสายรัดกันกระแทกมา นี่ฮะหมวกเต็มใบมานี่หนึ่งใบเหลือพื้นที่ประมาณนึงเลยนะครับที่ตัว body นะครับตัว body ก็จะมี inner มาให้แบบนี้ครับและตัว inner เนี่ยสามารถที่จะดึงออกมานะครับยกออกมาได้เลยออกมาทำความสะอาดได้นะครับนี่ฮะ แข็งแรง สายรัดกันของกระแทก กระเดิดไปกระเดิดมานะครับฝาก็จะให้ตัว inner มาด้วยแล้วก็มีช่องเก็บของมาให้นะครับ อ่ะดูนิดนึงว่าเวลาเราถอดตัวปี๊บ เอาพี่ของใจนะครับเวลาเราถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถตัวถาดเนี่ยแล้วเราจะเห็นเป็นลักษณะไหน ครับ ปึ๊บ ปลดล็อกนะครับไขกุญแจแล้วปลดล็อกนะครับกดปุ่ม ปึ๊บ ชึบ นะครับแล้วเก็บสลักก่อน นี่ฮะเก็บสลักแล้วเนี่ยดึงตัวปี๊บถอยหลังเฉยๆเลยปึ๊บนี่ตอนนั้น ครับตัวถาด จะสังเกตว่าเวลาเรายึดน็อต นี่ฮะ เราสามารถที่ยึดได้อย่างมั่นคงเลยยึดแบบนี้จอดแบบนี้จะแข็งแรงมากนะครับแนะนำเลยถ้าไม่อยากจอดจริงก็จะใช้รูนี้ เหล็กแล้วก็ข้างล่างก็จะใช้เหล็กปีกนกอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับผมเวลาใส่นะครับให้เอาสลัก นะครับร่องทั้งหมดเนี่ยให้มันเข้ากับสลักทั้ง4ตัว ปึ๊บ วางดีๆครับเล็งนิดนึงปึ๊บ มั่นใจว่าเข้าทั้ง4ตัวแล้วนะครับแล้วก็ กดสลักกดตัวชุดล็อกลงมาให้เกี่ยวกับตัวถาดแล้วดึง กลับนี่ครับสำคัญมากๆนะครับย้ำทุกคลิป ล็อกตลอดเวลานะชุดนี้ตรงนี้นะครับ ต้องล็อกตลอดเวลาการมันดีดตัวปึ๊บปึ๊บ โอเคสนนราคาตัวปี๊บ45 ลิตรพร้อมถาดล็อกและกับบริการติดตั้งของเรานะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าหนุ่มหล่อจากประเทศตลาดไทยนะครับย่านประเทศตลาดไทยย่านรังสิตนะครับเดี๋ยวจะขับกลับไปรับแฟนเนี่ยกำลังจะกลับไปรับแฟนแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ